สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาดู B2 นะคะ ในคำศัพท์ในวันที่ 2 ของเรานั่นเองค่ะ เราไปลุยกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะแจ็คจะพาทุกคนเนี่ยจำก่อนนะคะ นั่นก็คือเราจะเรียนก่อนแล้วเราค่อยไปทำแบบฝึกหัดหรือทายกันนั่นเองนะคะ ว่าคำนี้เราจำได้หรือเปล่าเนาะอันดับแรกเนี่ยเราต้องบันทึกก่อนนะคะว่าคำศัพท์พวกนี้หมายความว่ายังไงนะคะคำแรก bekannt bekannt เป็นที่รู้จักคำที่สอง arrogant arrogant เย่อหยิ่งคำที่สาม zuverlässig zuverlässig ไว้ใจได้คำที่สี่ berühmt berühmt โด่งดังคำที่ห้า schwierig schwierig ยาก ไม่ง่ายเลยคำที่หก ironisch ironisch ประชดหรือล้อเล่นน่ะคำที่เจ็ด offen offen เปิดใจคำที่แปด unordentlich unordentlich ไม่เป็นระเบียบเลยคำที่เก้า gutmütig gutmütig มีอัธยาศัยดีคำที่10 intelligent intelligent เฉลียวฉลาด โอเค เราก็ได้คำศัพท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาลองทำแบบฝึกหัดดูหรือทดสอบความจำของเราดูนะคะ เราไปลุยกันเลยค่ะคำแรก bekannt bekannt ทุกคนลองนึกดูนะคะว่าแปลว่าอะไร แจ็คจะเว้นวรรคไว้ให้นะคะ เป็นที่รู้จัก Arrogant arrogant หยิ่ง Zuverlässig zuverlässig ไว้ใจได้ Berühmt berühmt โด่งดัง Schwierig schwierig ยาก Ironisch ironisch ประชดล้อเล่น Offen offen เปิดใจ Unordentlich unordentlich ไม่เป็นระเบียบ Gutmütig gutmütig มีอัธยาศัยดี Intelligent intelligent ฉลาด ลองพยายามอีกรอบนะคะ เพื่อช่วยในการจำ คำแรก Bekannt bekannt เป็นที่รู้จัก Arrogant arrogant หยิ่ง Zuverlässig zuverlässig ไว้ใจได้ Berühmt, berühmt. โด่งดัง Schwierig, schwierig. ยาก Ironisch, ironisch. ประชด ล้อเล่น Offen, offen. เปิดใจ Unordentlich, unordentlich. ไม่เป็นระเบียบ Gutmütig, gutmütig. มีอัธยาศัยดี Intelligent, intelligent. ฉลาด โอเค วันนี้เราก็ได้คำศัพท์ไปอีกแล้วจ้า ใน B2 นะคะ วันนี้แจ็คก็ต้องขอลาไปก่อน ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆ คนที่กำลังเรียนภาษาเยอรมันให้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน Tschüss.